ม yeah. huh? ันนี่มาแอลเมืองลามีสายโคะมั้ยีให้เขาซื้อเฉียงอยนี่เป็นไตกอมาหัวกันตีไตกอไตก่ออันนี้ป็นไตก่อเปนไตกอก็นป็นินเจ้า มาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่เมืองลามืใหการทีตู้ช่างเฮ้ผู้เย็นเผู้เย็นม่อาางมาเลยชาวเมืองลาตัวเองเนะชา ถัดลงเมืองลาเีนี้เป็นถัดลงเมืองลาไม่นะานแดดท่อนอย่าลงลิงสูใหอย่างไรอยู่แล้วหน่อยแดดไม่นานให้เดี๋ยวนีื่แดดหน่อไปไปไปตกะกอทางกองเนอะเขาไปไวเขาไปไวว่ะนู้ยูไม่เจอไ,ไม <c oughs> đẹp mãi mãi bye bye đẹp mãi nè